อันนี้คือยำ
จะจะเป็นยำทะเล
อันนี้เป็นยำซีฟู้ดใช่ค่ะ
ยำทะเลหนึ่งร้อยบาท
ใช่ โอ้โห ดูนะเนื้อโอ้โห
ค่ะถือว่า
ดูนะ
เยอะมาก
นี
บาทค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand เพจ Street food นะ วันนี้ผมอยู่บ้านหนองเม็กนะตำบลหนองเม็กนะฮะ อำเภอหนองสองห้องนะ จังหวัดขอนแก่นนะ วันนี้ผมมาเจอเนี่ยนะฮะ เป็นร้านส้มตำหมูอ้วนนะฮะ ร้านนี้ผมจะมาเป็นครั้งที่สองนะ ร้านนี้ลูกค้าจะเยอะมากนะ แล้วส้มตำเขาอร่อยมากนะ อันนี้ วันนี้ก็มากับแป๋ววราพร Channel นะ
สวัสดีค่ะแป๋ววราพร
นี่
Channel นะคะพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านส้มตำหมูอ้วนส้มตำอยู่ที่บ้านหนองเม็ก
หมูอ้วนนะ
ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องและตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง
หนองสองห้อง
สิบหก นาฬิกาตอนนี้ลูกค้าเยอะและ
ช่วงนี้ กำลัง กำลังแห่กันเข้าเลยตอนนี้
ถ้าใครจะมากินโทรสั่งล่วงหน้า
ต้องโทรใช่
หรือไม่งั้นมาที่ร้าน เอาบัตรคิวด้วยจ้า นี่ลูกค้าเยอะ
ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ยนะบริเวณ บริเวณในร้านนะ
ภายในร้าน
ภายในร้านก็มีที่นั่งฮะสะดวกสบายนะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะ นี่ ตรงนี้ก็ลูกค้า
แป๊บเดียวเต็มอ่ะ
ลูกค้ากำลังเยอะนะ
อ่า นี่ไม่เจอกันตั้งนานมากคิดถึงมาก
ไม่เจอกันนานคิดถึงคิดถึงค่ะ
<laughs> เจอกันคือดีใจเลยค่ะ
ไม่ดีใจค่ะ นานมากที่ไม่ได้เจอกัน
เจอกันค่ะดีใจอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็มาถ่ายกับแป๋ววราพร Channel นะฮะ
ค่ะ
ขอถอน
สองช่อง
ขอบคุณค่ะ
ขายดีขายดีขายดีนะอันนี้ก็จะเป็นกล้อง
นี่อันนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นตำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้จะเป็นตำทะเลค่ะ
อ๋อ จะเป็นตำทะเลนะฮะโอ้โห
จ้า
ขายดีเหมือนเดิมอ่ะเปลี่ยนมุมตอนนี้
เปลี่ยนมุมจ้า
เปลี่ยนมุม
<laughs> อยู่ทางนั้นไม่เห็นหน้าลูกค้าเปลี่ยนมุมจ้า
จ้า เปลี่ยนมุมแต่ก่อนสิอยู่มุมทางผุนพี่น้องจ้า
<laughs> จ้า
อ่า ขายดีเหมือนเดิม
ใช่ ขายดีเหมือนเดิม อันนี้มาเป็นรอบที่สองแล้ว
แต่ว่าลาพรอ่ะนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นมากับพ่อสุนิจโจทเวลนะ
ลูกค้าวี ไอพีค่ะ
ใช่ค่ะมากับพี่โจจำได้
ใช่
อืม แล้วก็ เอา
ตั้งอัน
ก๋วยเตี๋ยวมาถ้วยหนึ่งเพิ่มแล้วจ้ะ
นี่อันนี้จะเป็น น้ำปลาร้าสูตรเด็ดนะฮะ
จะเป็นเป็นเป็นมีต้มยำนำค่ะ
โอ้สีน้ำข้นมากนะ กลิ่นหอม
อันนี้ปลาร้าต้มเองนะคะ
ปลาร้าต้มเองด้วย
นี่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  ป๊าบพี่น้อง
ขนาดใส่แมสนี่กลิ่นเข้าจมูกนะ <laughs> น้ำปลาร้าหอมมาก
อันนี้จะเป็นยำเป็ดเยอะ
อันนี้เป็นยำซีฟู้ดค่ะ
อันนี้ยำซีฟู้ด
จ้า
และอันนี้เป็นกันสียำซีฟู้ดด้วยกันบอก
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นตำข้าวโพด
โอ้น่ากินมาก
เจียวไข่
นี่โอ้โหอันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นตำทะเลรวมค่ะ
ตำทะเลเนาะ ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทจ้า
ราคาหนึ่งร้อยบาทโอ้โหไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมยังค่ะราคาเดิ
<laughs> แม่ค้าราคาเดิมจ้า
ม
เอาเอากำไรที่ไหนเนี่ยโอ้โหให้เยอะมาก
ราคาเดิมราคาได้หลายขึ้นเตาจ้ะบ่ลดปริมาณ
ไม่ลดปริมาณ
นี
แล้วก็ไม่เพิ่
ค่ะ
่
มราคาด้วย
จ้า
รสชาติก็ยังแซ่บเหมือนเดิมบ่เปลืองเครื่องคือเก่าค่ะ
ได้ อันนี้ของเลย
อืมจะแซ่บให้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขายดีแห้งหลาย
สั่งได้บ่นี่จ้ะแม่ค่ะ
สั่งได้จ้า
อันตรงหัวมุมที่แล้ว
อันแม่สั่งไว้แล้วดิ
จ้า
จ้าเพิ่มยัง
สีสั่งเกาเหลาหอยแครงจ้ะ
ก็รอหอยแครงเพิ่มเพิ่ม
เอ่อหอยแครงหมดแล้วจ้า ตอนนี้หอยแครงกับอ่า หอยแครงกับแซลมอนหมดแล้วจ้า
เอาอัน เอาตำปลาทะเลจ้ะ
ได้จ้า เพิ่มปลาทะเลหนึ่งนะ
แล้วก็ข้าวเปล่าจานหนึ่งจ้ะ
โอ้สวยหนึ่งจ้า
เขียว แล้วก็เป็นอาหารตามสั่งนะคะ มีม้ามันเนี่ยคือของทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งไม่ว่าจะเป็นขนมปังเปี๊ยะ
ครบแล้วของอบตวังหินนะจ๊ะโตได้บ่ลูก
เสิร์ฟแล้วครับผมโอ้
อันนี้พนักงานเสิร์ฟหล่อที่สุดในร้านแล้ว
น่ากินมากนะ <laughs> หล่อที่สุดแล้ว
งานสุดลูกค้าจะพร้อมกันเนาะ
นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นลูกค้านะฮะ
นี่อันนี้เป็นเมนูอย่างเนี่ย
ลูกค้านั่งนะโอ้บรรยากาศ ร่มร่มรื่นนะฮะเย็นสบายนะ อยู่ติดกับทุ่งนาด้วยนะฮะ
ย่างสองบอก
นี่
จะมาหลายคนเลย เนี่ยค่ะกันเฮียแตกเฮียยังนะจ๊ะ
ค่ะเฮียแตกจ้า
เออ
อันนี้ไหมคะว่ามีลูกน้อง่จ้า
นี ครับผม โอ้โหแบบได้เยอะมากนะสุดยอดเลย
หลายหลายแห้ง
จานค่ะเป็นกะละมัง
โอ้โหน่ากินครับผม
ค่ะ
ป่านะ
ตำปลาเนี่ยก็เพิ่นก็สร้างของสองครบคือกันแม่นบ่
แมนค่ะ
อย่างละสอง ก็จะมาหลายคนได้เด้อเนาะ หวานจ้าเบิดแล้วเบิดแล้วได้จับปลาแดกนะ
หอมหอมนะปลาร้า
เบิดแล้วเบิดเลยจ้า
จ้านะ คือขายดีค่ะ
มา ก็คือถ้าถ้ามาช้าก็ไม่ได้กินนะต้อง จองคิวเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้าน
อ่าที่เห็นผ่านกล่องนี่บ่แม่นถังน้อยๆได้จ้าถังปลาแดกนี่จ้า
อืมถังเบ้อเร่อเลยนะฮะ
ถังบักใหญ่ค่ะ
มือละสิบสองโลจ้า
โอ้โหสิบสองโล โอ้โหสุดยอดมากนะ
เนี่ย
วันละสิบสองโลนะ น้ำปลาร้านะ
เนี่ยถังบักใหญ่เนี่ยบ่แม่นถังน้อยๆเด้เนี่ยพี่น้อง
ใช่ถังใหญ่มาก
ถังบักใหญ่ ถังใหญ่มาก
แล้วร้านร้านให้เยอะนะทางร้านเขาจะให้เยอะมากนะ
แล้ว ใช่
พวก
แล้วน้ำปลาร้าอู้พี่น้องเมื่อย
วัตถุดิบนะฮะ
นัวมาก ขนาดกินเขามาแล้วผู้ทายก็ยังอยากเนาะ อือหือ
ผู้ไทยก็ต้องได้กินเด้อมื้อเนี้ย
แน่ พวนอ่ะอันนี้เป็นตำปลา
โอ้
ยังเหมือนเดิมได้เยอะเหมือนเดิม
อันนี้ตำป่า แบบสุดยอดมากนะ
เราเห็นยังไงก็น้ำลายแตก
ตำป่านี่ครกเท่าไหร่นะครับ
ตำป่านี่สี่สิบจ้า
สี่สิบบาทโอ้โห
ยังราคาเหมือนเดิม ราคาเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนนะคะนี่
เอากำไรที่ไหนเนี่ยโอ้โห
เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้บักหลายเบิ้งแน่มึงเนี่ย โอ้ยมันคือไฮไลท์ถึงเดียว
จานพี่น้องว่าอิ่มเนาะ
อ่า
นี่แหละที่เด็ดของทางร้านเป็นอย่างที่ขายดี
ใช่ที่เด็ดของทางร้านเลย
ตำแสบแล้วบ่แล้ว คือ
บอกเลยว่าน้ำปลาร้านี่แซ่บมากร้านนี้
ตำแสบบ่แล้วคือบ่แพงเครื่อง
แม่นแม่นตาอีกจาน
วัตถุดิบอะ วัตถุดิบจะแพงขนาดไหนก็ไม่ขึ้นราคา
ก็ให้เหมือนเดิมเท่าเดิม
ใช่ค่ะ
อ่า นี่แหละที่ที่ที่อยู่ได้ที่ขายดี ที่ลูกค้าติดใจหนึ่งรสชาติสองสะอาดสามคือได้เยอะ
สะอาดด้วย ใช่ครับ
ปริมาณเยอะนะคะบริการดีประทับใจคือใครไม่ได้ใครถ้าใครจะมากินคือต้องโทรจองล่วงหน้า เบอร์โทรอ่ะเบอร์โทรเบอร์โทรมา
ศูนย์เก้าสองค่ะ
ศูนย์เก้าสองครับผม
ศูนย์เก้าสอง
หกเจ็ดหนึ่ง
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 สองสี่หนึ่งสาม
สอง
สอง
จ้า
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามนะฮะโอ้โห
จ้า
เนี่ยกลิ้งกรังเข้ามาเลยโทรจองล่วงหน้าถ้าใครไม่โทรจองล่วงหน้า
โอ้โหน่ากินครับ
กินแล้วตำตำไปนะจ๊ะแค่ข้าปวดแขนจ้า
เมนูนะฮะ ทางของทางร้านจะมีอาหารตามสั่งเนี่ยนะฮะ
ว่าไหวจ้า แขนมือเบิกจ้า
จะมีอาหารตามสั่งแล้วก็ส้มตำนะฮะ นี่
ขายดีมาก
ข้าวผัดก็น่ากินนะโอ้โหนี่
ปกติเองลูกน้อง
อ๋อจะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ยายค่ะ
นั่นค่ะลูกน้องลูก
ก๋วยเตี๋ยวด้วยอาหารตามสั่ง
น้องตาเขาจ้า
ลูกน้องแต่นายนะนะ
แม่นค่ะ ลูกน้องล้าเบิร์ดจ้า
แต่จะของเลยเรื่องเขาเดียวนะไปไปที่เด็ก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ใครแน่สัน
นี่ฮะจะเป็นรายการ
อ่านั่นก็จะเป็นข้าวผัดไปเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ
ส้มตำนะฮะนี่
อืมพนักงานเสิร์ฟมันจะคนละร้อยได้พนักงานเสิร์ฟอ่ะไอแม่ครัวนี่ไม่ต้องพูดสวยๆเด้
แต่ว่าแถมมึงจากแม่คุณแม่ครัวเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
<laughs> อุดมสมบูรณ์นะ
ระหว่างผู้เสิร์ฟนี่จ้อยเด้ผู้เสิร์ฟยางดู ผู้เสิร์ฟยางดู ผู้ตำตำเอาตำเอาอืม สิ้นความหมดแล้วดิ อืมหมดแล้วหมดเลยนะคะปลาร้า ของทุกอย่างนะคะวันต่อวันเพราะว่าสดทุกอย่าง
ใช่ สดใหม่ทุกวันนะฮะที่นี่
ส่วนมากลูกค้าจะกินสดจ้ะ
เออ เอ อนี่แหละคือเป็นที่เด็ดของทางร้านคือเราเอาใจใส่ของทางร้านนะเออเราเอาใจเอาใจใส่ของลูกค้านะคะ คือสีสดสีใหม่แล้วก็ไม่มีการแบบค้างคืนเพราะว่าลงของวันต่อวันนะคะคือขายหมดก็คือหมดเลยนะคะใครมากินเร็วก็ได้กินเร็วนะคะแต่ใครเข้ามาช้าหมดแล้วหมด
จ้ะ
หมดเลย
เลยจ้ะก็ต้องเป็นวันต่อไปเนาะอืม
ใช่ บอกเด็ดมากร้านนี้
ปาดเฮียแตกเฮียยางจ้ะแม่ค่ะกับสู่ชีวิตแห้งจ้ะ
อืม
หิวเขาก็อดเอาจ้ะเอาเงินไว้ก่อนนะที่นี่ มันเป็นเวลาช่วงเที่ยงด้วยแหละอืมช่วงเที่ยงเขาจะเยอะอยู่แล้ว ดูดิ คนเขารู้กันนะคนแถวหนองสองห้องเขารู้กันเลยคือต้องเป็นร้านร้านดังของหนองสองห้องเลยนะแล้วก็ร้านที่ตำนานที่สำหรับการจองคิวและสมัยแต่ก่อนจะเป็นร้านที่ถนนคนเดินนะ
อ่า โอ้ยร้านดังร้านนี้ ใช่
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 อ่
ค่ะ
ใช่
าที่ถนนคนเดินนะจองคิวเน็บคิวเลยเด้อ่า
อืม
ทุกวันอังคารแต่ก่อนอ่ะสมัยตอนนู้นน่ะเป็นร้านเดียวเลยขายดีมาก แล้วไปเอามาปุ๊บ กิจการดีลูกค้าหลายไปเนี่ยเอามาเปิดร้านแล้วเดี๋ยวว่าต้องอันนั้นขนของใส่ท้ายกระบะไปขายของแล้วจ้า แล้วก็ต่อมาก็มาขายที่ร้านลูกค้าก็แห่มาไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ชาวอำเภอหนองสองห้องนะคะชาวอำเภอบ้านไผ่เมืองพลมากินที่นี่นะ
ใช่ขายที่บ้าน รู้จักหมดนะ
อ่า เบอร์หน่อยเขายังมากินหนีเด้อำเภอใกล้เคียงอ่ะอ่าเขามากินที่นี่กันนะคะ
อ่า
คือเขารู้ๆกันอ่ะเพราะว่าร้านนี้มันเป็นร้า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 นดังอ่าร้านดังแล้วก็เป็นรสชาติน้ำปลาร้าเครื่องนัวแล้วก็คือสดอ่ะ
ร้านดังร้านดัง ใช่ใหม่สดทุกอย่าง
เออสดอืมหมดก็คือหมดอ่ะ ของวันต่อวัน
น้องไม่มา
อ่ะ <laughs> ลูกน้องเนี่ยค่ะเขาจะเขาคือเหล้า
น้องไม่มาเลย
ไม่ไม่มาเลยนะนะ
แม่ค้าควงยาวเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ
โอ
น้องบ่มา
้ ลูกน้องยากเข่าจ้า เออ เมนูต่อไปอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นยำหมึกกุ้งจ้า
ยำหมึกกุ้งนะฮะ
ยำหมึกกุ้ง ยำเขากับยำไส้โคกเลยมันบออ
แม่นจ้า
ื
อืม
ม โอ้น้ำลายแตกขนาดกินของมาเลยด้วยเนี่ย มันมันได้กลิ่นพริกมันได้กลิ่นมะนาวไง มันชวนน้ำลายแตกเด้
อืม
ของสดจริงนะ
ใช่ที่นี่เขาจะของสดทุกวันใหม่สดทุก
สด
อันนี้เป็นยำค่ะ
โอ้โหนี่ยำยำนี่ราคาเท่าไหร่
อันนี้หนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะ
ฮะ โอ้โหทำไมได้เยอะขนาดนี้ <laughs> โอ้โห หนึ่งร้อยบาทได้เยอะมาก นี่นี่นี่ดูนะ
อันนี้คือยำ
จะจะเป็นยำทะเล
อันนี้เป็นยำซีฟู้ดใช่ค่ะ
ยำทะเลหนึ่งร้อยบาท
ใช่โอ้โหดูนะเนื้อแน่น
บาทที่โถ ขออนุญาตบอกคำหยาบโคตรพอโคตรแม่หลายคักหลายแน่นะจ๊ะ
ๆโอ้โหดูนะ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
น่ากินมากสดค่ะรับประกันสดจ้าร้านนี้
อืม
แม่ค้าสด ยิ้ม แม่ค้าก็สดจ้า
แม่ค้าก็สดมากค่ะ
ใช่สดจ้า
แม่ค้าก็สดนะฮะ
แม่ค้าเริ่มสีหน้าก็ไม่ไหวแล้วนะโอ้ยเมื่อยเด้จะสู่ค่ะสู่อย่างเดียวค่ะงวกหน้างวกหลังนะ แล้วก็ของทางร้านเรานะคะก็จะมีไอศครีมด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าจะมีเพชรแล้วมีไอศครีมด้วยนะ
อืม
นะคะมีขนมขบเคี้ยวให้กินด้วยแล้วก็ ไอศครีมก็เลือกอยู่ในถังเลยนะคะ มาทีนี้ก็จะมีข้าวมี ก๋วยเตี๋ยวมีผัดไทยนี่หลากหลายเมนูเลยค่ะ
มีครบครบทุกอย่างมานี่อิ่มแน่นอน
ราคาก็ไม่ขึ้นราคานะยังเหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิม นะ จะกี่ปีพศไหนก็ราคาเดิมปริมาณเดิมค่ะ
ใช่โอ้โหเราได้เยอะ
นะคะแม่ค้าใจดี
แม่ค้าใจดีพูดเพราะด้วยนะ
อ่าแม่ค้าใจดี ค่ะพูดเพราะใจดี
พูดเพราะใจดีเป็นคนสนุกสนานเฮฮา
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นชื่อ Facebook นะคะสุดยอดนะคะ
อ๋อนี่นี่นะนี่เป็น Facebook ของเขานะ
เอ่อภูมินาวนะคะเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า สอง
นี่เบอร์โทรเขานะ
หกเจ็ดหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์สอง
สอง
หนึ่ง หก ค่ะนี่ก็พร้อมกับเบอร์โทรโทรสั่งจองได้และก็พร้อม
นี่นี่นะ
Facebook ส่วนตัวฝากติดตามทางร้านของส้มตำหมูอ้วนบ้านหนองเม็กตำบลหันเอ้ยตำบลหันโจกตำบลจังหวัดตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้องด้วยค่ะ
นี่ขอถ้วยเล็กใส่น้ำจิ้มหน่อย
ราคาข้าวสวยก็สิบบาทข้าวเหนียวก็สิบบาทขนมจีนก็สิบบาทไส้ลวกสิบบาทค่ะราคามินินะคะเด็กๆมีเงินอ่ะมีงบห้าสิบบาทอ่ะตำปลาสี่สิบอ่ะกับ
ราคามินิ ก็กินได้นะ
ขนมจีนสิบบาทนี่อิ่มเลยเด้
นี่แล้ว
อืมอิ่ม หรือไม่งั้นก็แคบอย่างเงี้ยห่อละสิบบาทเนี่ยเด็กๆเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเมนู
มีงบห้าสิบบาท
ยำ
อันนี้
ก็กิน
เหมือนกันนะ
เป็นอันนี้เป็นเมนูลวกจิ้มค่ะ
ได้ นะคะ
ลวกจิ้มอ๋อมีเมนูลวกจิ้มด้วย
ใช่ค่ะ
เมนูลวก่
นี โอ้โห
อ๋อนี่ตำน้ำเอ่อตำน้ำพริก
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
นี่กับเมนูลวกจิ้มนะฮะ
จิ้มแท้
โอ้โห
ชุดนี้ร้อยห้าสิบบาท
นี
นี่
่โอ้โ
ค่ะ
เนี่ย
ห
ถ่ายรูปก่อน
นี่ราคาร้อยห้าสิบบาทโอ้โหสุดยอดมากนะฮะ
นี่อันนี้ลวกจิ้มของแม่
จากกำไรอยู่ใส่จ้ะขอลูกค้าได้กินแสบไปก่อน
อันนี้ก็เป็นตำ
อันนี้เป็นตำปูสุกค่ะ
ตำ
อันนี้แปดสิบบาทจ้ะ
ตำปูสุกนะอันนี้แปดสิบบาทโอ้โหกำไรมาจากไหนเนี่ยไม่รู้
ใช่ค่ะ
คือให้เยอะมากนะฮะ
ช้อน แล้วมันหอมมากเลยนะมันไม่ใช่แบบ
ใช่น้ำปลาร้าเขาจะหอมมากร้านนี้
เออ มัน คืออยากให้ท่านผู้ชมอ่ะไม่ใช่แค่ดูเฉยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ต้องมาลองชิม
ดูแล้วต้องมากินให้ได้จริงๆคุณจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็ช่างถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้วคุณห้ามพลาดถ้าคุณมาที่จังหวัดขอนแก่น จะมาจากกรุงเทพ
แนะนำเลยเนี่ยมันสองห้อง
เออจะมาจากกรุงเทพจะเห็นป้ายหนองสองห้องจะหอดถนนมิตรภาพเมืองพ้นเนี่ยเจ้าเลี้ยวขวาปั๊บเลยป้ายหนองสองห้องเข้ามาเลยจ้าอยากให้ลองชิมมากเลยร้าน
ส้มตำหมูอ้วนเนาะหูทีเด็ดเลยบอกให้
คือจะคุ้มค่าคุ้มราคามากที่จะได้กินร้านนี้คุณจะไม่ผิดหวังเลย
แล้วบรรยากาศดีติดทุ่งนา
ชั่วโมงเร่งด่วนแม่ค้าสู้ชีวิตมากค่ะ คือทุกเมนูอ่ะคือได้เยอะมากเลยเนาะคุณก๊อฟเนาะ
ใช่ครับ
นะคะคือได้เยอะมาก ยอมน้ำใจแม่ค้าจริงๆเลย อันนี้คือเมนูอะไรอะคะ
อันนี้เป็นยำหอยนางรมจ้า
ยำหอยนางรมนะฮะ
ยำหอยนางรมอ๋อถึงว่าทำไมใส่ เนี่ย คุณก๊อฟคือ วราพรชอบเมนูนี้มากเลยนะ
เหรอ
หอยนางรมใช่เป็นคนที่ชอบกินเมนูนี้มาก ดูดิขนาดขนาดขนาดยังยังยังไม่เห็นเมนูนี้เด้ น้ำลายแตกรัดแล้ว อร่อยทุกเมนูอ่ะร้านเนี้ยข้าวผัด ถ้าเป็นข้าวผัดข้าวผัดก็หอมเหมือนกันนะ
ครับ
อ่า
ยำหอยนางรมนี่ราคาเท่าไหร่นะ
ชุดละหนึ่งร้อยค่ะ
ชุดละหนึ่งร้อยบาท <laughs> อาจจะเป็นกระเทียม กระเทียมทอด
เป็นหอมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียวเอากระเทียมเจียวนะ จะมีให้ครบชุดเลยนะ
ใช่
ผักเอ่อผักกระถินนะ
ใช่ค่ะ
กระถิน
แม่ค้าก็ต้องเร็วด้วยนะ ไปไปรีวิวร้านอะไรจะกินล่ะดูดิกิน
นี่เขาจะราดด้านบนนะหูน่ากินมาก
กลับบ้านนี่แหละกินแล้วห่อพวก
ยำหอยนางรมนะ อ่ะยำหอยนางรมเนาะ
อันนี้เท่าไหร่
ใช่ค่ะนี่เป็นยำหอย
อ่า
ยี่สิบบาทจ้า
นางรมค่ะ
โอ้น่ากินน่ากิน
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงค่ะชุดนี้หนึ่งร้อยบาทจ้า
นี่ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทโอ้โหคุ้มค่าราคามากนะ
ว้าวขอยาก
ตัวอ่าตัวสองบาทตัวสอง
อันนี้เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อย
อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
แล้วหอมเจียวนี่คือเจียวเองเองไหม
ใช่ค่ะ
แน่
โอ้โหทำเป็นทุกอย่างเลย
หอมมาก
ว่าแล้วหอ
นะ
ค่ะ
มมาก จะบอกนะอันนี้ปลูกเอง
อันอันนี้เก็บว่าจากน้ำสด
เอาเก็บมาจากนาโอ้เก็บมาจากนาสดๆด้วยโอ้ธรรมชาติ
นี่เก็บไว้จาก สด นาก็เป็นนาเจ้าของ
ๆแมนค่ะ
ไม่ได้ไปรักเขาตัว
นี่
เอ้ยบอกหยอกแม่ขาดื้อหรอก อันนี้คือเมนูหนึ่งร้อยบาทยำหอยนางรมสงสัยเวลาผมจะได้กินเมนูนี้แล้วค่ะ
จัดเลยจัดเลยเอามา จานหนึ่ง
จานหนึ่ง ขอยไม่ได้กินสามเมนูนี่ สงสัยอยากกินก็เสียไปหากินหมดเฮียนมากินละมั้ง
ตำข้าวโพดนะโอ้สีสันน่ากินมาก
อืม อร่อยทุกเมนูจริงๆนะคุณก๊อฟร้านนี้จริง คือว่าราพรเป็นลูกค้า วี พี
ใช่
คือกินหนักมากมากินทีไร
เป็นลูกค้าตั้งแต่ถนนคนเดิน
เออใช่
ตั้งแต่ถนนคนเดินแล้วใช่ไหม
เป็นลูกค้าที่กินหนักมากแล้วก็ไม่ได้มานานแล้วด้วยคือนอกจากไปข้างบ้าน
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนะฮะนี่ตำข้าวโพดนะฮะห้าสิบบาท
อือห
อันนี้ข้าวโพดืไข่เค็ม
อ
โอ้น่ากินครับผม
จ้า
อืม ยั่วมากพี่น้องค่ะนี่ห้าสิบบาทนะ
นี่อันอันหอยนางรมนี่โต๊ะโต๊ะสองตำข้าวโพดโต๊ะป้อมนะ
ไปเนี่ย อ่าทำจากจากจาก
พี่แป๋วเชิญนั่งเลยค่ะทีนี้เดี๋ยวจะทำอาหารไปเสิร์ฟนะคะ
จากเมจากทำเมนูเสร็จแล้วก็เสิร์ฟเองด้วยนะจ๊ะ
อืม
สู่ชีวิตแห้งไหล
แม่โจ๊กป้อม อันนี้อันนี้ของคุณหมอมันบ้าง โลโลสุ
มาต่อไป
ของกินเป็นเผ็ด
ไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ อดเอาได้ไหมคะเด้
ขายดีมาก
อ สู่ชีวิตแห้งไหล
ตั้งแต่มาตั้งแต่เรามายังไม่หยุดตำเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะยังไม่ได้หยุดตำเลย
นี่ นี่ขอ
อืม
เส้นเล็กน้ำตกสอง
โต๊ะห้าใช่ไหม
ใช่
ขายดีมาก เราวัตถุดิบทุกวันนี้แพงนะคุณก๊อฟ
ใช่ครับวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ เมื่อเช้าเอ่อมะละกอถุงละสองร้อยสี่สิบบาท
แพง
โอ้โหสองร้อยสี่
ปลาสองร้อยสี่สิบคุณหมอ
ใช่ค่ะเมื่อเช้าเลยสองร้อยสี่สิบเลยค่ะ
สิบเลยถุงหนึ่งอะ โอ้โหราคาแพงนะ
แล้วพริกแดงปัจจุบันนี้
พริกแดงปัจจุบันแปดสิบบาทค่ะ
โอ้
แค่สิบบาท
แม่แล้ว แล้วคนคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเอาเผ็ดเผ็ดเผ็ดโสตายเนี่ยคือไปแล้วจ้า
เผ็ดโซตายใช่ค่ะ
โอเค
ไปแล้วแปดสิบบาทไปแล้ว
ข้าวพริกไปแล้วค่ะ
<laughs> ก็วิกไปแล้วใช่ไหม
ว่าต้องไปหาอะไรดอกอันปลาดอกปลาแดกมึงบังเงินบังน้ำว่าต้องไปไรเลยบอกพริกติดกับเบิร์ดแล้วจ้ะ
แค่พริกก็ไปแล้วค่ะ
แม่นค่ะ แต่เรายังสู้ชีวิตนะคะ สู่ชีวิตตรงที่ว่าคืออาศัยกำไรนิดๆหน่อยๆ
ใช
ใช่ค่ะ
จากอัน่นู้นอันนี้มาใส่บ้างอ่า
เอาที่แบบว่าคือเราไม่ได้เสียค่าที่ค่ะ เอาเท่าที่เราอยู่ได้
อ่าใช่เพราะเป็นบ้านของเรา
อืม
ใช่
เนาะ
อันนี้เขาจะทำที่บ้านของตัวเองนะ
ทำที่บ้านของเราบ้านก็ไม่ได้เช่าเราก็เลยขายในปริมาณที่
อืม อาจจะเป็นตำตำ
อ่าเยอะได้เหมือน
อันนี้ตำ
เอ่อ
เดิม
ขนมจีนค่ะ
ขนมจีนเนาะ
อ่ายังขายปริมาณเยอะเหมือนเดิมแล้วก็วัตถุดิบก็อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ลดปริมาณเลย
โอ้น่ากินมากนะครับ น่ากินทุกเมนูเลยนะที่นี่
นะคะเพราะว่าที่นี่เขา
น้ำปลาร้าเขาหอมมากนะที่นี่
คง ยังคง
อันนี้ตำขนมจีน
ยึด
อันนี้เป็นตำขนมจีน
ค่ะ อันนี้สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะโอ้โหได้เยอะมาก
ขนมจีน
ตำขนมจีนสี่สิบบาทนะ
ขนมจีน สิบบาท ขนมจีนไม่ใช่ใส่แค่ขนมจีนอย่างเดียวนะพี่น้อง
ขนมจีนหนอค่ะ
จะใส่หน่อไม้
ขนมจีนน้อยเนาะมันเป็นมันเป็นเส้นเล็กๆนะเป็นเป็นเส้นขนมจีน
ใช่ค่ะ
เส้น
เส้นเล็ก
ขนมจีนจะสั่งเอา
สวย
อ่าสั่ง
ค่ะพี่
อ่า
เอา
จ้ะ
สวย
ถ้าเป็นเส้นขนมจีนตามตลาดทั่วไปจะเส้นใหญ่นิด
แล้ว
ใช่ค่ะ
นึง
แล้วเส้นขนมจีนที่เนี่ยทางร้านที่เนี่ยมันจะดูดน้ำดีดีเลย
อ่าอ่าครับผม
มันจะดูดน้ำแบบซึมดีดี มันเส้นเล็กอะแล้วก็เหนียวนุ่มดีอะ
จดให้หน่อยนะคะ
สี่สิบบาทนะจ๊ะ กินได้วันสามคนคนได้เลย เมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรคะ
อันนี้เป็นตำเกาเหลาทะเลค่ะ
ตำเกาเหลาทะเลนะ
เกาเหลาทะเล เกาเหลาเกาเหลาทะเลเนี่ยแค่หนึ่งร้อยไม่ใช่หรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
หนึ่งร้อยบาท
ขายเดล่า น้ำตกใช่ไหมหอม
นี่ โหดูให้
เป็นตำเกาเหลาค่ะ
ร้านนี้เป็นเหลาทะเลนะโอ้โหหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ ส่วนมากส่วนมากจะกินเหลาเยอะค่ะ
อ่าเหลาจะออกดีเนาะ
ใช่ค่ะ
เหลาทะเล
ดั้งเดิมสูตรสมุนไพรน้ำ
โอ้โหดูนะครึ่งครกเลยนะโอ้โห
ใสอ่ะ
เยอะมากทุกคน
ใสที่มันหอมนะเรามากินนะ อันนี้ค่ะเป็นน้ำใสๆ
นี่นะ ดูนะ
หอม หอมมาก
คุ้มค่าราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
นี่เหลาเล
ตำเหลาค่ะ
เหลาทะเลนะหนึ่งร้อยบาทนะโอ้โห คือได้เยอะมาก
ถ้ากินต้นหนึ่งลูกค้า หลายคน ถ้ากินกุ้งต้นหนึ่งเขาก็พูดหรือว่ามันหลาย
<laughs>
หลายแห้ง
หายต้นหนึ่งว่าหนาวสงสัย
อืม
เออเขาก็มาสงสัยหรอกเขาพูด หลักกินซะบ่
โต๊ะห้าเสร็จแล้วเด้อ
เสร็จแล้วนะคะ
จะแบบกินเป็นเป็นเหลากับยำหอยนางรมเนาะ กินหมดไหม
เอาหอยนางรม เอาหลอดมาราแพง นี่นะคะมาทีไรคือจัดเต็มนะคะเพราะว่าว่าเราพอเป็นลูกค้า วี ไอ พี ตั้งแต่สมัยตลาดคนเดินนู่น
ตั้งแต่แม่ค้าเกิดใหม่เลยจ้า
เป็น เป็นแม่ค้าสมัยเกิดใหม่นู่นนะ สนิทกันมากรู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วก็มากินทีไรก็คือ
แล้วแล้วมารอบสองก็คือขายดีขายดีมากนะ ลูกค้าเขาเยอะ
ตลอด นี่ลูกค้าก็เข้ามาอีกแล้ว นั่นไง ลูกค้าลูกค้านั่งเลยนะคะ
นะลูกค้าเขาก็เข้าเรื่อยๆนะ
สั่งได้เลยค่ะ
ก็คือลูกค้าเข้าตลอดนะ
รับโทรศัพท์ให้หน่อยเด้อ
เห็นไหมลูกค้าออกไปปุ๊บเห็นไหมลูกค้าออกไปปุ๊บโต๊ะนั้นออกโต๊ะนี้เข้าจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เหมือนเลย แผนกรับโทรศัพท์รับนะคะก็จะโทรมาเรื่อยๆเวลาเปิดร้านไหมสั่งนี้รออันนี้หน่อย
นี่โอ้โหน่ากินมาก
ได้แล้วเนี่ยนี่ไงนี่ไง
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ของพี่แป๋วด้วยค่ะ พี่แป๋วนั่งได้เลย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าได้กินพอเราดื่มแค่สองสองหัว
นะครับนั่งอยู่ตัวไหนพี่
บ่ายโมงพอดี
บ่ายโมงพอดีเปิดแค่แป๊บเดียวเอง
เรามาตอน ป้ารู้ไหมตอนเราเดินลงรถมาคือตอนเที่ยง สิบหกนาที
สิบ ครับผม
และตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรงคือหมดแล้ว
บ่ายโมง โอ้โหนี่นะ
เพราะว่ามันจะมีของแยกค่ะพี่เพราะว่าของแยกนี้เลิกงานส่วนมากจะสามโมงครึ่งสี่โมงค่ะตอนนี้คือมีของแยกอยู่หกปีค่ะต้องแยกของเอาไว้แล้วก็เขาเลิกงานเขาก็จะมาเอา
อ๋อจะ ตอนนี้ ครับผม
จ้ะเพราะว่าต้องเอาของไว้แยกให้เขาด้วยใช่ค่ะ
แยกไว้แยกไว้ให้เขาเนาะ
คือเขาสั่งล่วงหน้าไง
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่สั่งอย่างที่บอกเลยถ้าคุณไม่สั่งคุณอดกิน
ก็คือ ใช่ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลย เออถ้าคุณอยากกินร้านนี้คุณต้องโทรสั่งจองค่ะเหมือนอย่างพ่อทวดค่ะว่าเราพรกำลังจะสั่งค่ะแม่ค่ะเสียงรักแล้วจ้ะ
ต้องโทรสั่งจองนะฮะ
ไม่ขาดเสียงแล้วจ้า
เขามาก่อนแล้วเขามาก่อนแล้วไม่ได้กินเลย
ค่ะเห็นไหม อันเห็นเห็นบ้านพี่น้องเห็นบ้านเมื่อกี้แม่ค้าเห็นอย่าง
ความแล้วค่ะ
ความความบอกพีชค่ะ
ก็บอก
ความแล้วจ้าความแล้ว
โอ้โห ขายดีมากนะฮะ
เห็นเห็นอยู่ใช่ไหมพี่น้องเมื่อกี้นะ คบกันเนี่ยความอันปั๊บปั๊บปั๊บเบิร์ดแล้วค่ะเบิร์ดขับเบิร์ดแน่บอกผิดอะไร หมดแล้วหมดเลยขายดีมากต้นตำรับของร้านส้มตำหมูอ้วนค่ะ อ่าขี่เข้ามาในร้านก็จะเจอเลยเสาหลักกิโลสีชมพู นะเสาหลักกิโลสีชมพูนะคะอยู่ในร้านนะคะอ่าก็จะเจอเลยนะ เป็นเมนูนะ หลากหลายเลยอยู่ตรงเสาหลักกิโลให้อ่านแล้วก็ตรงตามจุดต่างๆภายในร้านก็จะมีเมนูให้เลือกนะคะแล้วก็พร้อมกับเบอร์โทรแล้วก็ Facebook นะคะก็ คุณยานะคะคุณ อาวนะคะ แล้วก็เบอร์นี้ก็
นี่นะฮะ
เบอร์โทรก็ยี่สิบ
หมดแล้วนะฮะเครื่อง
โทรมาที่ร้านนี้ใครอยากกินก็สามารถโทรจองได้แล้วก็พร้อมกับทัก
โอ้คือขายดีมากนะฮะ
แชทส่วนตัวทาง Facebook ก็ได้นะคะ
ถ้าใครสนใจนะนี่นะฮะจะเป็นเบอร์โทรนะเบอร์โทรติดต่อของทางร้านนะฮะ
ไม่มี เพราะว่า
ก็คือต้องโทรสั่งจองนะร้านนี้นี่นะเบอร์โทรนะศูนย์เก้าสองนะฮะ
นะคะ
หกเจ็ดหนึ่งสองนะสี่หนึ่งสามนะฮะ นี่ นี่นะเบอร์โทรนะจะมีสองเบอร์นะ ศูนย์เก้าหนึ่งนะศูนย์ห้าสอง
ใครอยากกินนะก็คือต้องมาที่นี่เลย
ศูนย์สองหนึ่งหกนะฮะ
ที่ร้าน
ก็คือต้องโทรสั่งจองอย่างเดียวนะฮะ
นะคะบ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็กนะคะ
ก็คือขายดีมากนะร้านนี้ แล้วราคาไม่แพงนะฮะ ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยนะฮะแล้วได้เยอะมาก ของวัตถุดิบเขาจะสดใหม่ทุกวันนะร้านนี้
เริ่มต้นที่สิบบาทนะคะ
จะมีเมนูยำมีเมนูตำนะฮะหอยนางรมจะมี
ของเพื่อนคอเรือนะคะ
เยอะนะฮะเมนูหลากหลายเมนูนะฮะ
ถ้าเป็นอ่าตำ
อันนี้จะเป็นหอยนางรมนะฮะโอ้โหคือน่ากินมาก
ถ้าเป็นตำเอ่ออะไรนะตำตำล้าวไหมตำล้าวเขาเนี่ยราคา
ตำราวสามสิบบาทค่ะ
แน่
ตำลาวสามสิบบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แค่ลูกค้า
หน่วยหนึ่งขอร้อยอยู่ปักหนึ่งขอร้อยเสียบปั๊บเลย
อันนี้อันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นตำกุ้งสดค่ะ
อันนี้เป็นตำกุ้งสดนะ
ว่าขอถ้วยเล็กไม่เด้อ
ไม่ หมดยัง หมดยัง อืมเสียงเสียงก็เคี่ยวเออ
หอมมากค่ะ
หอมมากครับหอมหอม
หอมหอมรับรู้ได้เลยว่าหอม ค่ะเสิร์ฟเองค่ะ
<laughs>
นี่นะโอ้โหน่ากินมากนะ
อันนี้ตำกุ้งสดเมนูนี้ห้าสิบบาทค่ะ
เมนูนี้ห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห ห้าสิบบาทได้เยอะมากนะ โอ้โห
บาทค่ะ
สุดยอดครับผม
จ้ะ อันนี้โต๊ะใหม่อันนี้เหลือจานหนึ่งหมดแล้ว
นี่อ่ะ
ใช่ นี่มีผัดไทย ผัดไทยสามกล่องเด้อ
นี่นะ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะ กด subscribe นะ เพื่อเป็นแรงผลักดันต่อไปนะ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ขอบคุณมากนะคร
สวัสดีค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บนี่ ฝากร้านด้วยนะ
ฝากร้านส้มตำหมูอ้วนด้วยนะคะ
นี่ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
น่ากินมากนะ